หวานฉ่ำ คู่รักลูกสองฉลองครบรอบแต่งงาน 18 ปี ขาเตียงมั่นคงไร้ข่าวฉาว ต้องบอกเลยว่าไม่นักที่จะได้เห็นโมเมนต์คู่หวานหวานของคู่รักซูเปอร์โมเดลตัวแม่ซินดี้สิรินยา กับสามีสุดเลิฟไบรอนบิชอปซึ่งทั้งคู่แต่งงานสร้างครอบครัวมาด้วยกันเกือบ2 ทศวรรษแล้ว แถมยังมีพยานรักด้วยกัน2 คนคือน้องเลล่าและเอเดน ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันครบรอบแต่งงาน 18 ปีสาวซินดี้ก็ได้แชร์ภาพคู่สวีทหวานคุณสามี พร้อมแคปชั่นสื่อรักที่แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า 18 ปีที่ล่องเรือไปกับคุณ มันไม่ได้เป็นแม่น้ำที่ราบเรียบเสมอไป และมีพายุเกิดขึ้นที่ขอบฟ้าอย่างแน่นอน แต่เราเข้าใจสิ่งนี้ ขอบคุณที่เป็นคุณและสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อฉันและลูกๆรักคุณแอดบิรนบิชอปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุขสันต์วันครบรอบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 18 ปีแต่งงานเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 25 ปีอยู่ด้วยกัน